หลังจากที่ได้เปิดตัวไปแล้วครับกับ All New Honda PCX 160 ซึ่งตัวรถเนี่ยมีคอนเซปต์มาอยู่ว่า The Next Chapter of the Pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ ครั้งนี้นะครับเราก็สามารถเรียกได้เลยว่ามันคือ All New จริงๆครับ ตัวรถยังมีดีไซน์ที่เรียกว่าออกแบบมาใหม่ทั้งคันเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แบบใหม่นะครับผมที่มาพร้อมกับพลัง ESP Plus ที่มีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 156.93 cc กระบอกสูบและช่วงชักอยู่ที่ 60 คูณ 55.5 มิลลิเมตร 4 วาล์วนะครับผม ตัวรถเนี่ยยังมีกระเดื่องวาล์วแบบ Roller Unit Cam ช่วยลดแรงเสียดทานทำให้อัตราเร่งดี ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผมแบบ SOSC 1 สูบ กำลังอัดยังเยอะที่สุดเท่าที่เคยทำมาอีกด้วยนะครับผม กำลังอัดของเจ้า All New Honda PCX 160เนี่ยอยู่ที่ 12 ต่อ 1 นะครับ แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 15.8 แรงม้าที่รอบ 8,500 รอบต่อนาที torque หรือแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 15 นิวตันเมตรที่รอบ 6,500 รอบต่อนาที เรียกได้ว่าแรงม้ากับแรงบิดเนี่ยเยอะที่สุดในรุ่นเลยก็ว่าได้ครับ เพื่อรองรับกับ CC ที่เยอะขึ้นเนี่ยทาง Honda เองนะครับผมเพิ่มระบบ SSTC มาให้นะครับหรือ Honda Switchable Torque Control เพื่อความปลอดภัยนะครับผมก็คือป้องกันล้อล็อกและการเสียอาการในขณะขับขี่นะครับเพลาข้อเหวี่ยงยังมีเทคโนโลยีใหม่นะครับก็คือ Roll Bearing นะครับเพื่อให้ลื่นไหลและแข็งแรงยิ่งขึ้น ลดการบิดตัวของเพลาข้อเหวี่ยงในรอบสูงๆอีกด้วยนะครับแถมยังลดเสียงและแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์ได้อีกด้วย ตัวดันโซ่ราวลิ้นนะครับผมของ All New Honda PCX 160เนี่ยเป็นแบบ Timing Hydraulic นะครับทำให้ลดแรงเสียดทานรวมไปถึงแรงเสียดทานจากเครื่องยนต์อีกด้วย ตัวรถยังมาพร้อมกับเฟรมใหม่ที่เบาขึ้นนะครับผมกรองอากาศเนี่ยจากเดิมเนี่ยจุได้ 4.7 ลิตร เพิ่มมาเป็น 4.9 ลิตรนั่นเองนะครับผม ในส่วนของระบบเบรกนะครับผมเฉพาะตัว ABS เนี่ยเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับผมมาพร้อมกับ Disc Brake นะครับซึ่งระบบ ABS เนี่ยจะมีอยู่ที่ล้อหน้าช่วยป้องกันล้อล็อกเมื่อเบรกกระทันหันนั่นเอง ในส่วนของระบบรองรับน้ำหนักนะครับผมโช้คหน้ามาในแบบ Telescopic โช้คหลังมาในแบบ Unit Swing ที่เพิ่มระยะยุบโช้คหลังเนี่ยอีก 10 มิลลิเมตรนะครับผมจากเดิมเนี่ย 85 มิลลิเมตรเพิ่มมาเป็น 95 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับผมทำให้นุ่มนวลซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ยางหน้าเนี่ยมีขนาด 110/70 ขอบ 14 ยางหลังนะครับผมมีขนาด 130/70 ขอบ 13 นิ้วนะครับผมเหตุนี้เองนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยเลี้ยวง่ายพลิกได้ไวคล่องตัวสูงเป็นอย่างมากนะครับถังน้ำมันเนี่ยมีความจุ 8.1 ลิตร ตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ 132 กิโลกรัม All New PCX 160 เนี่ยมาพร้อมกับหน้าปัดเรือนไมล์แบบ Full Digital Speed Meter ที่มีสีสันสวยงาม พร้อมกับการแสดงข้อมูลอย่างชัดเจนครบถ้วนทุกฟังก์ชันนะครับผม ตัวรถเนี่ยยังมีระบบ Idling Stop นะครับผมก็คือระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ มีปุ่มเปิดปิดไฟ Hazard Light นะครับหรือไฟฉุกเฉินของเรานั่นเองนะครับ เรียกว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียว กุญแจของตัวรถนะครับผมยังเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Honda Smart Key นะครับผม ช่องเก็บของคอนโซลหน้านะครับผมยังมีที่เสียบไฟสำรองผ่านระบบ USB socket นะครับผมแบบ Type C ขนาด 3 แอมป์นะครับผมชาร์จไฟได้เร็วขึ้นไม่ต้องห่วงว่าแบตจะหมดเวลาเดินทางไกลๆเลยครับ สิ่งที่สำคัญที่ปรับปรุงมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเสริมยางรองแฮนด์บาร์แบบใหม่มี dynamic เล็กน้อยนะครับผมช่วยลดการสั่นสะเทือนและอาการสั่นขึ้นมือได้ดีเลยครับ ในส่วนของ U-Box เนี่ยมีขนาด 30 ลิตรนะครับผมยังสามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้อย่างสบายๆนะครับผม U-Box ยังมี Seat Stopper นะครับผมมาเพื่อช่วยยกของเข้าออกได้อย่างสบายอีกด้วยครับ ในส่วนของการดีไซน์ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่า All New Honda PCX 160 เนี่ยได้ออกแบบ fairing มาใหม่ทำให้ลดแรงต้านของอากาศนะครับเฟรมของ All New Honda PCX 160 เนี่ยเป็นเฟรมที่ถูกออกแบบมาใหม่นะครับทำให้มีน้ำหนักเบาทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายและรู้สึกเบาเวลาคล่อมรถ พร้อมกับส่วนเว้าส่วนโค้งใหม่ที่โดดเด่น สง่างาม พรีเมียม ไฟหน้าและไฟท้ายเนี่ยมาในแบบ Full LED ไฟท้ายเนี่ยดีไซน์เป็นตัว X ที่เป็นเอกลักษณ์การเปล่งแสงสไตล์ Honda ฟุตบอร์ดนะครับผมออกแบบดีไซน์มาใหม่ให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง 30 มิลลิเมตร ตัวรถเองนะครับยังมีวงเลี้ยวที่แคบที่สุดในกลุ่มของรถ AT ขนาด 160 cc อีกด้วยนะครับ โดยมีวงเลี้ยวเพียง 1.9 เมตร เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มทั้งเทคโนโลยีการดีไซน์รวมไปถึงพละกำลังของเครื่องยนต์อีกด้วยครับ เรามาดูfeeling ด้านการขับขี่กันบ้างครับ ครั้งนี้นะครับผมต้องบอกว่าการทดสอบการขับขี่ระยะไกลพอสมควรเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นดอยชันๆ ซึ่งเป็นดอยที่โหดที่สุดในเชียงใหม่ก็คือดอยอ่างขางนั่นเองนะครับ ในตัวเมืองเราก็ได้ไปขับขี่มา เรามาดูกันครับว่าการขับขี่ของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมต้องบอกว่า All New Honda PCX 160 เนี่ยมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แจ่มมาก ๆ ครับ ก่อนอื่นก็มาเริ่มที่ท่านั่งกันก่อนดีกว่า ต้องบอกว่าท่านั่งของ All New Honda PCX 160 เนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะพอสมควรครับทำให้ท่านั่งเป็นท่านั่งที่สบายขึ้นหลังตรง ไม่เมื่อยเวลาขี่ไกลๆ แฮนด์รถเนี่ยมียางแบบ Poly Control นะครับ ซึ่งจะบอกว่าแฮนด์แบบนี้เนี่ยอยู่ในรถระดับสูงๆ อย่าง Goldwing นะครับผม ซึ่งแฮนด์สามารถซับแรงกระแทกได้ดีเลยทำให้ผู้ขับขี่ไม่เมื่อยเวลาขี่ระยะไกลนะครับ อาการสั่นขึ้นมือหลักเป็นยังไงบ้าง ยังมีอยู่ไหมนะครับ ต้องบอกว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวเครื่องยนต์ใหม่นะครับผมบอกได้คำเดียวว่านิ่งมากๆ ไม่มีอาการสั่นขึ้นมือเลย ตอบสนองได้ดีเลย มาเรื่อยๆ ไม่ตื้อเวลาขึ้นทางชัน การพลิกโค้งของตัวรถเนี่ยอยู่บนท้องถนนจริงๆ ต้องบอกว่าพลิกได้ไวมากๆนะครับ ถ้าถามว่าโค้ง high speed เป็นไงบ้าง ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยมีช่วงล่างที่ดีนะครับผมนิ่งเลยนะครับ เพราะว่ามีระยะยุบเพิ่มขึ้นมาทำให้โค้งเร็วๆโค้งต่อเนื่องเนี่ยนิ่งเลย หน้ายางขนาดยางหลังนะครับผมที่มี 130/70 เนี่ยต้องบอกว่าตัวรถนิ่ง ในส่วนของระบบเบรกนะครับผม ABS เนี่ยต้องบอกว่าช่วยได้จริงๆครับทำให้เบรกได้อย่างมั่นใจ ระบบ HSTC หรือ Honda Section Table Torque Control ทำงานได้ดีนะครับผมเวลาเจอถนนลื่นๆแบบดินทำให้ตัวรถเนี่ยไม่เสียอาการ ABS ที่มีเพียงล้อหน้าอย่างเดียวแต่เพิ่มระบบ Honda Section Table Torque Control เข้ามาเนี่ยดีกว่าระบบ ABS ล้อหน้าล้อหลังยังไงครับ ตอบได้เลยว่าระบบ ABS ถ้ามีทั้งล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยทำให้การหยุดรถของเราเนี่ยหรือว่าการเบรกของเราอ่ะจะมีระยะที่ยาวขึ้นนะครับผมซึ่งรถในพิกัดนี้เนี่ยระบบ ABS มีเพียงล้อหน้าอย่างเดียวเหมาะสมที่สุดแล้วครับ อัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 46.56 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมซึ่งการทดสอบของพวกเราเนี่ยมีทั้งในเมืองขึ้นดอยลงดอยนะครับผมอัตราเร่งจริงผันไปตามที่เราขี่นั่นเอง ในส่วนของการขับขี่ในตัวเมืองนะครับต้องบอกว่าเลี้ยวง่ายซอกแซกในเมืองเนี่ยพลิ้วเลยครับผมอัตราเร่งในเมืองเนี่ยบอกว่ากำลังของตัวรถเนี่ยเหลือเฟือเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับไฟส่องสว่างเนี่ยเวลากลางคืน All New Honda PCX 160เนี่ยมีไฟส่องสว่างที่ชัดเจนนะครับผมไฟเลี้ยวไฟท้ายเนี่ยก็เห็นชัดเจนนะครับทำให้ปลอดภัยต่อการขับขี่แน่นอนนะครับสำหรับอัตรา top speed ที่ทำได้ของเจ้า All New Honda PCX เนี่ยอยู่ที่ราวๆ116ถึง 117 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมความเร็วนี้นะครับผมเท่ากันทั้ง2อย่างเลยไม่ว่าจะนั่งขี่หรือว่าหมอบนะครับผม หากใครอยากได้ปลายหลายๆกว่านี้เนี่ยขูดชามไล่เม็ดครับรับรองกระฉูดแน่นอนนะครับ การเร่งแซงของตัวรถก็ยังทำได้ดีนะครับเพราะเครื่องยนต์เนี่ย มีรอบเครื่องยนต์ที่ต่อเนื่องนะครับถึงแรงต้นอาจจะไม่จัดจ้านมากนักแต่ความรู้สึกเนี่ยก็คือไปเรื่อยๆนะครับผมทำให้แรงไม่หมดนั่นเองรวมทั้งให้ความรู้สึกถึงความลื่นไหลของตัวรถอีกด้วยนะครับซึ่งตัวผมอยากจะบอกว่าแค่ได้ลองนะครับผมรับรองว่าได้จองกันแน่นอน สรุปแล้วนะครับผม All New Honda PCX 160เนี่ยเป็นรถที่เรียกได้ว่าใหม่ทั้งลำเลยก็ว่าได้ครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกเครื่องยนต์พละกำลัง feeling การขับขี่การควบคุมใหม่หมดทุกอย่างจริงๆนะครับผมและเครื่องยนต์ ESP Plus เนี่ย ให้กำลังที่มาเรื่อยๆนะครับผมมาแบบต่อเนื่องเลยการเลี้ยวโค้งแบบ high speed เนี่ยทำได้ดีจังหวะพลิกรถเนี่ยพลิกได้ไวนะครับผมช่วงล่างซับแรงกระแทกได้แจ๋วจริงๆครับผมแถมยังประหยัดน้ำมันอีกต่างหากเรียกว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปอย่างแน่นอนครับ หากใครสนใจ All New Honda PCX นะครับผมสามารถเข้าไปดูที่ Honda Wing Center ทั่วประเทศได้เลยครับ All New Honda PCX 160เนี่ยมีให้เลือกด้วยกัน 3 รุ่น ได้แก่รุ่น Standard นะครับผมมีให้เลือกสีเทา สีแดง สีขาว และเปิดตัวนะครับผมด้วยราคาแนะนำอยู่ที่ 85,900 บาท ในส่วนของรุ่น ABS นะครับผมมีให้เลือกด้วยกัน 2 สีได้แก่ สีดำน้ำตาล และสีแดงน้ำตาลนะครับผมทั้ง 2 สีเนี่ยจำหน่ายเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับผมและราคาแนะนำขายอยู่ที่ 91,900 บาทนะครับผม ในส่วนของรุ่น eHEV นะครับผมมีสีขาวน้ำเงินนะครับผมราคาแนะนำขายเนี่ยอยู่ที่ 107,500 บาทนะครับผมนอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษนะครับผมจากแบรนด์ S2C by Honda นะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่งที่จะช่วยเสริมรูปลักษณ์ความโดดเด่น และการขับขี่ให้มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้น วางจำหน่ายจำนวนจำกัดเพียง 900 คันนะครับผมและราคาแนะนำขายเนี่ยจะอยู่ที่ 98,300 บาท ต้องขอขอบคุณบริษัท AP Honda มากๆครับผมที่ให้พวกเราได้โอกาสทดสอบในครั้งนี้นะครับผมแล้วกลับมาพบกับการรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มได้ที่รายการ Mocyc TV รายการดีๆที่ไม่ได้มีแค่เรื่องมอไซค์